ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ ลั่วเสีย เจ้ายังไม่รีบคารวะอาจารย์อีกงั้นเหรอ
เจ้าค่ะ รั่วเสียคารวะท่านอาจารย์ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ของท่านด้วยเจ้าค่ะ
โฮ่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 สวรรค์คงเห็นใจข้าเหยียนจุนเฉียว ถึงได้ส่งศิษย์ที่มีพรสวรรค์เช่นนี้มาให้ เพื่อเป็นการรับขวัญอาจารย์จะให้ยาหยวนตันกับเจ้า3 เม็ด เพื่อให้เจ้าบรรลุขั้นเจิ้นหยวนเร็วขึ้น
ยาหยวนตันงั้นเหรอ แค่รับขวัญครั้งแรก ก็ให้ยาตั้ง3 เม็ด นี่มันเท่ากับรายได้ตระกูลทั้งเดือนเลย สกุลเฉิงมีนักปรุงยาเพิ่มขึ้นอีกคนนึง ต่อไปคงไร้ศัตรูต่อกรแล้วละ
ขอบคุณเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เดี๋ยวก่อนข้ายังพูดไม่จบ นี่คือตำราฝึกฝนร่างกายกับตำรายุทธ นับแต่วันนี้ไป เจ้าจงฝึกทั้งสองตำรานี้ให้เชี่ยวชาญเถอะนะ
อะไร มันคือทักษะการเคลื่อนไหวและทักษะการต่อสู้ระดับ2ผู้อาวุโสหยานจะใจป้ำเกินไปแล้ว แม้จะเป็นตระกูลเฉิง ก็มีเพียงทักษะการเคลื่อนไหวเท่านั้นที่อยู่ในระดับ2ผู้อาวุโสหยานผู้นี้แม้แต่ลี่เทียนหลงผู้นำพรรคก็ยังเคารพ ของที่ต้องมี ย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ว้าว ขอบคุณเจ้าค่ะท่านอาจารย์ หลิงเจียนเฉิน เจ้าคงคิดไม่ถึงสินะว่าข้าจะได้เป็นนักปรุงยา
ผู้อาวุโสดูจะถูกใจลั่วเสียเลยทีเดียว เราจะต้องใช้โอกาสนี้ให้เขาหนุนหลังเราให้เป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไป ถ้าอยากจะประจบผู้อาวุโส ก็ต้องเอาใจยายล่านี่ก่อน ลั่วเสีย ข้าจำได้ว่าเจ้าบอกว่าเจียนเฉินยังไม่ตายไม่ใช่หรือ
เอ๊ะ พี่หยุนจือพี่ต้องช่วยข้านะเจียนเฉินมันไม่เพียงแต่ยังไม่ตายแต่มันยังแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย คนในตระกูลของข้าต้องบาดเจ็บล้มตายไปไม่น้อยอีกอย่างมันยังบอกอีกว่ามันจะมาล้างบางพรรคเทียนหลงด้วยนะเจ้าคะ
หลินเจียนเฉิน มันคิดว่าตัวเองเป็นเจ้ายุทธภพหรือไง วันนี้แหละข้าจะไปทำลายตระกูลมันให้สิ้นซาก
บังอาจก็ดียังไง มาทำลายศิษย์ของข้าผู้นี้ตระกูลหลิงคงจะไม่อยากอยู่บนโลกนี้อีกแล้วสินะ
อีกด้านหนึ่ง เลียบเขาโกลาหล พี่น้องจงฟังครั้งนี้เราต้องมาขยี้ตระกูลหลิงให้ได้ ให้มันได้รู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของพวกเราเผาหมาป่าโลหิตไปเลย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ทะลวงขั้น
โอ้ แปลกจริงๆในเวลาแค่เดือนเดียวพวกเราสามคนก็แตะระดับเจิ้นหยวนสวรรค์ขั้น9ได้แล้ว
บ่มเพาะพลังแค่1 เดือน ก็ตามข้าที่บ่มพลังมาทั้งชีวิตทันแล้ว
ท่านพ่อทั้งหมดนี้คือความพยายามของเจี้ยนเฉิน
นายท่าน แย่แล้วขอรับตระกูลเฉิงกับพรรคเทียนหลงยกพลมาที่หน้าจวนของเราแล้วขอรับ
ว่าไงนะขนาดพรรคเทียนหลงก็มาด้วยงั้นเหรอ
ท่านพ่อเจียนเฉินยังไม่ออกมาจากการเก็บตัวให้ข้าไปเรียกเขาดีไหมขอรับ
อย่าพึ่ง พวกเราออกไปต้อนรับแขกกันก่อน ถ้าไปสุดกำลังจริงๆ ก็อย่าไปกวนเจียงเฉินเลย ประตูนอกจวนสกุลหลิง
หลิงเจิ้นหนานโผล่หัวของเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้
ฮึม
หลิงเจิ้นหนานเจ้าเรียกพาคนของตระกูลหลิงทั้งหมดออกมายอมรับความตายซะโดยดี
ก็แกเฉินปากของเจ้าสั่งอวดดียิ่งนัก ท่านผู้นำ คนตระกูลหลิงทุกคนอยู่ที่นี่แล้วไม่มีทางยอมให้ใครยามเกียรติได้ทั้งนั้น
เฮ้อหลิงเจียงหนานตอนนี้คุณชายสามแห่งพรรคเทียนหลงก็อยู่ที่นี่ด้วย เจ้าจงยอมรับความตายแต่โดยดีเถอะ
หลิงเจียนหนานข้าใช้โอกาสเจ้า10 ลมหายใจ ให้ผู้ชายทำลายวรยุทธ์ของตัวซะ ส่วนหญิงสาว ก็มาให้ข้าเลือก แล้วข้าจะพิจารณาไว้ชีวิต
ฮ่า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 หนิงไทซนได้ข่าวว่าลูกสาวของเจ้าหน้าตาไม่เลวเลยไม่ใช่เหรอ หากจะยอมคุกเข่าขอร้องข้าแต่ตอนนี้ข้าจะเมตตารับลูกสาวของเจ้ามาเป็นเมียให้เอาไหมล่ะ
ไอ้สารเลวอย่าอยู่เลยย่า
ฮะก็แค่ขยะขั้น7กล้าที่จะเปิดก่อนเลยงั้นเหรอย่า รู้หรือเปล่าว่าข้าบรรลุเจิ้นหยวนขั้น8ตั้งนานแล้ว คนหาที่ตายชัดๆตายซะ
ฮึดูเหมือนว่าหลิงไท่ซุนจะไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว
เชือดเป็นก่อนก็ดีจะได้ทำให้ตระกูลหลิงเกิดความหวาดกลัว จับตาดูหลิงจือหนานเอาไว้อย่าให้มันเข้ามาขัดขวางเราได้
ย่า
อะไรนะ
เงาโลหิตมีดข้างกระบวนท่าที่หนึ่ง ฆ่าแม่งเลย ย่า
เฮ้ย ได้ยังไงกันเจ้าแข็งแกร่งแบบนี้ได้ยังไง ต้านไม่ไหวแล้ว ข้ายัง ไม่อยากตาย ฮึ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  ฮ่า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 ตระกูลเฉิงดูเหมือนจะมีดีแค่ฟัน แค่ดาบเดียวยังต้านไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
สุดยอดไปเลย ท่านไทชุน
พวกตระกูลเฉิง พวกเจ้าจะกล้าปากดีอยู่อีกไหม ใครที่กล้ามาหาเรื่องตระกูลหลิง พวกมันจะต้องตาย มันอยู่เจิ้นหยวนสวรรค์ขั้นเก้าแล้วงั้นเหรอ
เป็นไปไม่ได้ เพียงแค่ไม่กี่วัน มันจะแข็งแกร่งขึ้นขนาดนี้ได้ยังไงกัน
ฮ่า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 ตระกูลหลิงของพวกเจ้าทำให้ข้าประหลาดใจไม่น้อย แต่มันต้องแบบนี้แหละ ถึงจะค่อยสนุกหน่อย กองทัพอัศวินโลหิต ตั้งขบวน ไปบุกขยี้พวกมันซะ โอ้ ฆ่ามัน โอ้ คงจะต้องเปิดค่ายกลเจ็ดดาราแล้วล่ะ สร้างค่ายกลได้ เปิดใช้งานค่ายกลเจ็ดดารา
มันให้ความรู้สึกต่างออกไปเลย นี่เหมือนค่ายกลอะไรกัน
ค่ายกลนี้ข้าเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน แต่เป็นค่ายกลที่แข็งแกร่งเอามากๆแข็งแกร่งพอที่จะดักล้อมอัศวินโลหิตได้เลย
ย่อ อ้า ฮ่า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 พวกเจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าหวังว่าจะได้กลับออกไปเลย ย่อ อ้า เออ อย่าตื่นตระหนกสร้างบาเรียเอาไว้ โอ้ อ้า
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้
อ้า อ้อ อู้
พวกสกุลหลิง มันแข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
แล้วพวกเราควรจะทำยังไงต่อดี จากที่ข้าเห็นดูเหมือนว่ายอดฝีมือของพวกมันจะอยู่ที่นี่กันหมดแล้ว เราควรจะใช้โอกาสนี้บุกเข้าไปในโจรของพวกมัน เป็นความคิดที่ดี พวกเจ้าทุกคน จงแสดงความร้ายกาจของตระกูลหลิงให้พวกมันได้เห็นซะ ฆ่ามันฆ่ามัน ตามข้ามา พวกเราจะอ้อมค่ายกลแล้วบุกเข้าไปข้างใน แย่แล้วตระกูลเฉิงใช้พื้นที่เหนือการควบคุมของพวกเรา บุกเข้าไปทำลายจวนแล้ว เอ๊ะ แล้วพวกเราควรทำไงดีล่ะท่านพ่อ ตอนนี้เราต้องจัดการกับอัศวินโลหิตก่อน หากว่าเราหยุดกระทันหัน คนของเราจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วถ้างั้นเราจะต้องทนดูจนของเราถูกทำลายไปงั้นหรือขอรับ
เพราะนางลั่วเสียนั่นคนเดียวเลยแท้
เดี๋ยวก่อน อยู่ๆก็มีพลังมหาศาลแผ่ออกมาจากจวนของเรา หรือว่า นั่นมันอะไร ขยะอย่างพวกเจ้าคิดจะบุกจวนสกุลหลิงของข้าอย่างนั้นหรือ เกิดอะไรขึ้น
อย่ามาทำตัวเป็นผีนะ แน่จริง เจ้าก็ออกมาสิ หลิง เจียน เฉิน
ย่า
อ้า
ลั่วเสียลูกพ่อ
หลิงเจียงเฉิน เจ้ากล้าดียังไง ถึงได้มาตบหน้าข้า
พวกเจ้าบีบบังคับข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าคงต้องสาสางมันให้สิ้นวันนี้แหละ นั่นมันธงรบของพวกเรา ไอ้เจ้าเด็กนี่ มันทำตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เก่งเหมือนกันนี่หว่าหลิงเจียนเฉิน ข้ายอมรับในฝีมือของตระกูลหลิง เรามาทำข้อตกลงกันดีกว่าไหม ถ้าหากว่าตระกูลหลิงของเจ้ายอมเข้าร่วมพรรคเทียนหลงของข้า ข้าจะไม่เอาเรื่องเอาความในวันนี้ น่าสนใจดีนี่ แล้วถ้าหากว่าข้าไม่เข้าร่วมล่ะ ไม่เข้าร่วมงั้นเหรอ ถ้างั้นเจ้าก็ลองมองไปข้างหลังของข้าดูสิ เอาตัวมันออกมา ขอรับ ฮะ ท่านพ่อ
เจียงเฉิน
ท่านพ่อ อดทนไว้ ข้าจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ฮึน่าขัน คนมากมายขนาดนี้ เจ้าจะเอาปัญญาที่ไหนมาช่วยพ่อของเจ้า ข้าจะหยุดมันเอง เจ้าเด็กอวดดี ตายซะเถอะ ย่า อย่ามาขวางทางข้า ย่า เอื้อ เลาะเร็วมาก ถ้าใครอยากตาย ก็เข้ามาได้เลย
ท่านพ่อ
ฮึบ พวกเจ้าเห็นหรือเปล่า แค่พริบตาเดียว ท่านผู้นำตระกูลก็ ผู้นำของเราเป็นถึงเจิ้นหยวนสวรรค์ขั้นแปดเชียวนะ หลิงเจียงเฉินจะน่ากลัวไปแล้ว ไหนบอกว่าจะมาถล่มตระกูลหลิงไง ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ข้าตายแน่งานนี้ ท่านพ่อ ข้ามันไม่ดีเอง ท่านอดทนอีกนิดนึงนะ ข้าจะจบเรื่องนี้เดี๋ยวนี้แหละ
หลิง เจียง เฉิน เจ้าบังอาจฆ่าพ่อของข้า
พวกเจ้าทรมานพ่อข้ามากขนาดนี้ ข้าส่งเขาให้ตายเร็ว ก็นับว่าใจดีมากแล้ว
ข้าจะฆ่าเจ้า หลิงเจียงเฉิน วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ ว่าแมลงอย่างพวกเจ้าไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ตั้งแต่แรก ฝ่ามือเปลวเพลิงย่า
ไร้สาระ ย่า
นี่มันอะไรกัน ข้าอยู่ตั้งระดับเหรียญหยวนขั้นที่9แต่กลับมองไม่ทันเลยสักนิด อ้า
กับผู้หญิงแพทย์สยาอย่างเจ้า ข้าไม่ต้องใช้ทักษะเลยสักนิด
เออหลินเจียนเฉิน หรือว่าเจ้าจะอยู่ในขั้นเจิ้นหยวนแล้วอย่างนั้นหรือ
เรื่องนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ ลวดเสีย ความแค้นระหว่างพวกเรามาสะสางมันให้สิ้นในวันนี้กันเถอะ
หลินเจียงเฉิน เจ้าคิดว่าตัวเองไร้เทียมทานหรือไงฮะ ข้าจะบอกอะไรเจ้าให้ ตอนนี้ข้าเป็นศิษย์ของปรมาจารย์หยาน นักปรุงยาอันดับหนึ่งของพรรคเทียนหลงแล้ว รู้ไว้ซะ
โห นักปรุงยาอันดับหนึ่งงั้นหรือ
ฮึให้เจ้าได้เห็นมาสักหน่อย คงจะไม่เป็นไร นี่คือยาเหลินหยวนตันขั้นหนึ่ง ทั้งชีวิตของเจ้าก็คงจะไม่เคยเห็นมันสินะ
แล้วไง
ว่าไงนะ <laughs> ทำเป็นอวดดีไปเถอะ เดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นเองว่า นักปรุงยาอันดับหนึ่งมันเป็นยังไง อ้ำฮ่า <laughs> เป็นไงล่ะ หลิงเจียงเฉิน เห็นแบบนี้แล้ว เจ้ายังจะอวดดีได้อยู่อีกไหมฮะ ถึงกับต้องใช้เหลินหยวนตัน1 เม็ดในการฆ่าเจ้า ถึงมันจะน่าเสียดายไปหน่อยก็เถอะ แต่ถือซะว่าเจ้าได้รับเกียรติเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนตายละกัน อะไร
เจ้าอยากจะได้สักกี่เม็ดล่ะ ข้ามีให้ไม่อั้นเลยนะ
ไม่จริง ทำไมคนอย่างเจ้าถึงมีมันมากมายขนาดนี้ได้
ฮ่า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 พวกข้าก็มีนะ เจียงเฉิน หลอมให้พวกเราทุกคนเลย จนพวกเราจะกินแทนข้าวกันอยู่แล้วเนี่ย
เอ๊ะ ทำไมพวกเจ้าถึงมีเยอะขนาดนั้นได้
ลั่วเสีย จนถึงตอนนี้แล้ว เจ้ายังไม่รู้อีกงั้นหรือ ว่าใครเหนือกว่า สำหรับเจ้าแล้ว ยาพวกนี้คงจะเป็นสมบัติล้ำค่าสินะ แต่สำหรับพวกเราสกุลหลิง มันก็เป็นแค่ลูกอมที่เอาไว้อมเล่นเท่านั้นแหละ
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เจ้าเป็นแค่เศษสวะ ไม่มีทางปรุงยาได้เด็ดขาด ย่า
หืม
ข้าจะฆ่าเจ้า ย่า ข้าจะฆ่าเจ้า
ฮ่า หุบปากไปซะ ตำแหน่งนักปรุงยาที่เจ้าเชิดชูนักเชิดชูหนา สำหรับข้า มันก็แค่ขยะ ย่า หืม ใครกัน
ไอ้หนู อายุยังน้อย แต่ปากดีไม่เบาเลยนี่ ข้าคือนักปรุงยาอันดับหนึ่งเหยินซุนซิว
ถ้าแน่จริง ก็เข้ามาสิ ลู่เสีย จบเป็นยังไงบ้าง
ข้าไม่เป็นไร
ท่านผู้อาวุโส ยังไงวันนี้ท่านก็ต้องฆ่าเจียงเฉินให้ได้เพื่อแก้แค้นให้ลั่วเสียและขจัดเสี้ยนหนามของพรรคเทียนหลง
เจ้าวางใจได้เลย ข้าจะปิดชีพมันภายใน10 ลมหายใจ
ก็แค่เจินหยวนขั้นเก้า
ไอเด็กเหลือขอไปลงนรกซะเถอะ ย่า
เงาโลหิตมีดคลั่ง ถ้าฆ่าแม่งเลย ย่า ผู้อาวุโสเป็นถึงปรมาจารย์เจิ้นหยวนขั้นเก้าเจียงเฉินโดนท่านี้เข้าไปแม้แต่ศพก็คงไม่เหลือแน่
ที่จริงข้าก็ยังไม่อยากให้มันตายง่ายๆแบบนี้ ข้ายังอยากจะทรมานมันสักหน่อย
ไอ้หนูอย่าหาว่าข้ารังแกเลยนะแต่เจ้าหาเรื่องผิดคนแล้ว
ฮ่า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  นี่หรือพลังของเจ้า ถ้างั้นวันนี้ก็คงจะไม่มีใครได้รอดกลับไปแล้วละ
อะไรกัน
เจิ้นหยวนขั้นเก้ามีดีแค่นี้เองหรือ ย่า ฮึบ
เจ้าก็เจิ้นหยวนขั้นเก้าแล้วอย่างนั้นเหรอ
อย่าได้เปรียบตัวเองกับข้าไอ้แก เจ้ามันไม่คู่ควร ย่า
ไม่จริงนะพลังปราณของมันฝืนตัวมาขนาดนี้เลยกันหรือ
แย่แล้วจักจะตายไม่ไหวแล้ว จบกัน อ้า
ท่านผู้อาวุโส
อาจารย์
อ้ว
เจ้าขานักปรุงยาอันดับหนึ่งของพรรคเทียนหลง ถูกต้องส่วนต่อไปก็เป็นพวกเจ้า แย่แล้วรีบหนีเร็ว ข้าบอกไปแล้วไง ว่าวันนี้จะไม่มีใคร ได้รอดชีวิตกลับไปทั้งนั้น ย่า ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมมันถึงได้ไวขนาดนี้ อ่ะ
คุณชาย คุณชาย ไม่เป็นอะไรนะเจ้าคะ
ข้าไม่เป็นไร เอ๊ะ คุกเข่า หลินเจียงเฉิน เจ้าจะทำอย่างนี้กับข้าไม่ได้ ข้าคือคุณชายของพรรคเทียนหลง ย่า อ้า เจียงเฉินไอ้สารเลว อ้า ลั่วเสีย
อะไร
ตอนนี้เจ้ายังคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่าข้าอยู่หรือเปล่า
ข้า นั่นสิ ทำไมนะ ก่อนหน้านี้เราตั้งใจจะทำให้เจียนเฉินต้องคุกเข่าต่อหน้าเรา อ้อนวอนต่อหน้าเรา แต่แล้วทำไมตอนนี้ สิ่งที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าเรา ถึงได้เป็นแบบนี้ วันนี้ข้าต้องตายจริงๆงั้นเหรอ ด้วยมือของเจียนเฉินที่ข้าดูถูกเสมอมา ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ทำไมกัน
เจ้าคิดคำสั่งเสียไว้แล้วหรือยัง เรื่องที่เจ้ายกเลิกงานมั่นข้าไม่ติดใจอะไร แต่ที่เจ้าทำร้ายครอบครัวของข้าทำร้ายพ่อของข้าย่ำยีศักดิ์ศรีของพวกข้า เพราะงั้น เจ้าจงตายเพื่อชดใช้เรื่องที่ก่อซะ ลาก่อน คุณชายเจียงเฉินแย่แล้วขอรับ เกิดเรื่องอะไรขึ้น คุณชายตอนนี้พวกเผ่า หมาป่าโลหิตยกพวกมาถึงที่นี่แล้วขอรับ ว่าไงนะ ไอ้พวกโจรหมาบ้ากำลังมางั้นหรือ พี่น้องทุกคนขยี้ตระกูลหลิงให้สิ้นซาก
เผ่าหมาป่าโลหิตมาได้ถูกเวลาจริงๆ
<laughs> ทำได้ดีมากพวกเผ่าหมาป่าโลหิต ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว เจียงเฉินหัวหน้าเผ่าหมาป่าโลหิตมีวรยุทธ์ระดับเจิ้งหลิงขั้นที่หนึ่งพวกเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา หลานรีบหนีไปซะ เผ่าหมาป่าโลหิตไม่ได้น่ากลัวเลยสักนิด แต่ว่าต้องจัดการพวกอัศวินโลหิตให้หมดก่อน ถึงจะให้พวกท่านปู่มาช่วยได้
เจียงเฉิน เจ้ามัวลังเลอะไรอยู่อีกล่ะ รีบหนีไปซะ
เอาละ ฮ่า ท่านปู่ท่านลุงข้าจะช่วยพวกท่านกำจัดพวกอัศวินโลหิตเอง อัศวินโลหิตทุกคนจงถ่วงเวลารอจนเผ่าหมาป่าโลหิตมาให้ได้ รับทราบ ใส่หัวไปซะ ย่า อา เกิดอะไรขึ้น หากใครกล้าขยับแม้แต่ก้าวเดียว มันผู้นั้นต้องตาย ยืนนิ่งทำบ้าอะไรกันอยู่เข้าไปฆ่าพวกมันซะสิ ฆ่ามันตายซะย่า ย่าอา ฮ่าเอือย่า อา เอืออาเอืออ้อ
เจียงเฉินแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เชียวเหรอ
พวกอัศวินโลหิตเละจนไม่เหลือชิ้นดีเลย อย่ามัวแต่พูดให้เสียเวลารีบเข้าไปช่วยเจียงเฉินกัน ฮ่า สกุลหลิงทุกคนจงฟังคำสั่ง ตามข้ามาข้าล้างอัศวินโลหิต โอ้ ข้าพวกมันปกป้องตระกูลหลิง ยอมแล้ว ทุกคนหนีแล้ว ช่วยด้วย อย่าหนีกันสิวะไอ้พวกบ้า พวกเจ้ายังมีเกียรติของอัศวินโลหิตของพรรคเทียนหลงอยู่หรือเปล่า เจียงเฉิน พวกข้ามาช่วยแล้ว ท่านปู่ ถึงพวกเราจะจัดการอัศวินโลหิตได้ แต่หัวหน้าเผ่าหมาป่าโลหิตนั้น อยู่ในระดับเจิ้นหลิงขั้นที่หนึ่ง พวกเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย หลานมีแผนอะไรหรือเปล่า
นั่นนะสิถึงแม้ว่าเขาจะอยู่แค่เจิ้นหลิงขั้นต้น แต่ระดับก็ห่างชั้นกับเจิ้นหยวนขั้นเก้าอย่างพวกเราอยู่มากนัก
พวกท่านวางใจเถอะ พวกท่านแค่ตั้งรับพวกอัศวินโลหิตไว้ก็พอ ที่เหลือ ข้าจะจัดการเอง พูดได้ดีชะตากรรมของตระกูลหลิง อยู่ในมือของเจ้าแล้ว
ท่านพ่อ นั่นมันเผ่าหมาป่าโลหิต
นั่นมัน ไม่ต้องพูดอะไรแล้วศึกใหญ่อยู่ข้างหน้า รวมใจกันเป็นหนึ่ง รอฟังคำสั่งจากเจียงเฉิน ฮ่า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 คำสั่งที่ว่า ใช่คำสั่งไปตายหรือเปล่า มาจนได้นะ เผ่าหมาป่าโลหิต